โย่ สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วเด็กม.กรุงเทพ ช่วงนี้โควิดระบาดน้องว่างจัดไม่มีอะไรจะทำ น้องไม่มีอะไรทำผมก็ไม่มีอะไรทำต่างคนต่างไม่มีอะไรทำ เราก็เลยมาทำกันเอง ทำ มาหากินนะครับไม่ได้ว่าจิ้นกัน เดี๋ยวมาจิ้นใส่จีนไม่ดีครับ เอางง อย่าต้องแปลไทยเป็นเมืองแปลเมืองเป็นไทย ข้ามเลยครับ แซ่ อย่างที่บอกครับแคะหูเด็กม.กรุงเทพครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจะแคะแบบไร้สาระล้วนๆไปเลย ไม่มี ไม่มีขี้หู มีแต่เรื่องเกาเล่นๆเดี๋ยวเปลี่ยนมุมดีกว่าให้กล้องมันจะได้เห็นตอนเกาเล่นๆ เห็นแล้วมั้ง เอ๊ะ โอเค เพลงก็ไม่ต้องมีเดี๋ยวผมร้องให้ฟัง โอ้ มีอีกเรื่องหนึ่ง เอ๊ะจะพูดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไต่ตองก่อน เพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งลง วิดีโอไปเรื่องหนึ่งอะแล้วเจอ YouTube บอกว่าจะต้องตรวจสอบ พิจารณาอะไรไม่รู้โอ้โหกว่าจะผ่านด่านนั้นได้ มึนอยู่ตั้งนานอะ งงมากไม่รู้ว่าพิจารณาอะไรกันมาก มีคำหยาบมีคำนู่นมีคำนี่แล้วเขาให้เราเขียนไว้อะ แต่เราก็ไม่ได้เขียนอะไรสักอย่าง แล้วเราก็กดไปกดมาเราทำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะผ่านด่านนั้นออกมาได้ ก็กลายเป็นว่าไฟล์ภาพเราไฟล์วิดีโอทำเสร็จหมดแล้ว รอแค่ผ่านด่านนั้นมาแล้วก็ปึ้งแล้วก็ขึ้นมาดูได้ทันที ฮ่ายกุ้มใจเลย ก็ยังไม่รู้เลยว่าจำอีตรงด่านนั้นได้ไหมเดี๋ยวต้อง ลองทำดูอีก นั่นสินะเขาคิดอะไรของเขากันอยู่ไม่รู้ YouTube เนี่ย แรกๆเขาก็กลัวและป้องกันมากตอนหลังๆเขาก็ไม่ได้ป้องกันอะไรเยอะแยะ อันนี้เกาเล่นๆล้วนๆเลยนะครับ อ๋อถ้าใครดูคลิปแคะหูน้องยิ่งใหญ่นั่นน่ะ จะเห็นเลยนะว่าหูของน้องยิ่งใหญ่ ไอ้ตรงใกล้ขอบแก้วหูเป็นรอยแดงและถลอกแล้วมีแผลนิด
เกิดจากอะไรครับ
ๆมันเอาที่แคะหูไปแคะเล่นเองพ่อมันเอาที่แคะหูไปสั่งซื้อมาแล้วที่แคะหูมันมีไฟแล้วทำให้เห็นว่าแคะไปถึงไหนแต่ว่าเครื่องมือมันใหญ่ทั้งไฟด้วยอะไรด้วยเครื่องมือมันใหญ่
เจ็บหู
มันโดนนิดนึงมันก็เจ็บโดนอะไรก็เจ็บแต่เนี่ยเด็กมันอะไปทำแล้วเอาใกล้ตรงแก้วหูแล้วก็ไปขูดเล่นจนเป็นรอยถลอกแดงอะ พอเราเห็นปุ๊บเราก็ต้องแจ้งผู้ปกครองเขาก่อนเป็นทั้งสองข้างเลย เราก็เลยส่องกล้องไปให้เขาดูส่องกล้องไอ้อะไรนะ ส่องกล้องอีเนี่ย
ของมาโค
กล้องมาโคเสี่ยวมี่อ่ะ ไปให้เขาดู เขาบอกอ้าวถ้ามีเสี่ยวมี่แล้วเงี้ยไม่ติด ไอ้เครื่องมือที่จะไปแคะหูเองเลยใช่ไหมเราก็เคยคิดนะแต่เราดูแล้วมันยาก เพราะว่าตัวเครื่องมือเนี่ยมันจะมีปัญหา เพราะตอนติด ที่ขูดของไอ้กล้องเสี่ยวมี่มันติดที่ขูดไว้ด้านบนแต่เทคนิคของเราอ่ะเราจะใช้ด้านล่างนี่ แล้วมันพลิกกันผิดเพราะว่าถ้าอยู่ด้านบนปุ๊บมุมกดมุมอะไรปุ๊บเนี่ยมีแต่เลือดไหลอย่างเดียว นั้นเด็กคนนั้นก็คงจะเป็นอีหลับเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่เครื่องมือที่ ติดฟงติดไฟหรือมาโคอะไรที่แคะจริงๆมันแคะไม่ได้นะต้องรูหูใหญ่ๆอ่ะถึงแคะได้ นอกนั้นส่วนใหญ่แคะจริงๆไม่ได้อะครับเพราะถึงจะดูยังไง ไอ้คนแคะก็ขูดขูดไปอย่างนั้นก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ขูดได้อันสองอันจะขูดเกลี้ยงจริงๆอ่ะสู้อย่างที่ผมนั่งแคะนี้ไม่ได้หรอกครับ เซเดเด แต่ที่แคะยากที่สุดที่ เดือนนี้หมายถึงปีนี้เลยนะที่ผ่านมานี่ก็คือ สาวเจียงไฮ้ที่ผมว่าเสียวครั้งแรกอะที่ผมตั้งชื่อคลิปนั้นแล้วผมใช้เวลาไป40กว่านาทีแล้วนะ เพราะว่า <coughs> ถ้าใครดูในคลิปก็จะเห็นเลยว่ารูหูน้องเล็กมาก แล้วก็เจ้าหล่อนก็เล่นเอาไอ้สำลีที่ใหญ่พอๆกับรูหูอัดเข้าไปแล้วก็โอ้ข้างในมีแต่รอยถลอก แล้วก็มีระบมนิดๆผมเข้าไปแคะแล้วผมก็ดูเอ้าแล้วผม กลายเป็นว่าต้องมานั่ง ทำให้เบามือแล้วก็ ต้องหามุมกล้องด้วยต้อง ทำเบามือด้วยก็เลยยุ่งยากมาก ไม่เหมือนหูใหญ่ๆแบบเนี้ยแคะง่าย ทำเล่นง่ายด้วยเพราะอันนี้ไม่เจ็บแล้ว แหมเหมือนคนเคยคนไม่เคยนะ มา ทิ้งตอนนี้เราจะใช้ปลายสำลี เราจะใช้ปลายสำลี ชื่อก็บอกอยู่แล้วปลายสำลี โอ้มีใครมาจอดรถหน้าร้านก็ไม่รู้ ปลายสำลีก็ไปอยู่บริเวณขอบแก้วหูนะครับ แล้วเราก็ปั่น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  บิดมุมเล็กน้อย เหมือนมีคนลงมา อ๋อครอบครัวเฮียแดง เฮียแดงดูแรงลิ มานั่งรอก่อนปิดประตูมาก่อน เอ้า ใครเตะไฟอ๋อเราเตะไฟเอง <laughs> จะมาว่าใครเตะไฟ เห็นไหมไอติมมาละกูไม่แดก
เสียงรถไอติมติดลิขสิทธิ์ไหมครับ
กู ไม่แดก ไม่น่าโดนลิขสิทธิ์มั้ง
ไม่มีครับไม่มี ผมพูดเล่น เคยอัดคลิปอยู่แล้วมีคนมาเปิดเพลงใกล้ๆเลยฮะ
โอ้
ซวยเลย
บางคนบอกว่าให้ซื้อไมค์มาว่ะแล้วเสียงมันจะไม่แสบแก้วหูจริงเหรอ
ไม่ตัวไหนฮะ
ไมค์ติดกล้องเนี่ยสิ แต่ไอ้ไมค์ที่ว่าติดนิ้วโป้งเนี่ยมันไม่ได้ยินแน่มีคนบอก
อืม น่าสนใจนะครับคงต้องลอง
ถ้ามันเป็นไมค์เหมือนไมค์ดูดแล้วเข้าไปมันก็ดีแต่มันไม่ได้ดูดนี่มันก็ซับเสียงทุกอย่างเข้าไปถ้างั้นเราก็ต้องนิ่งมากเลยอะ นึกออกไหมไอตอนที่หัวไมค์อะ
ขโมยขโมยของแบงค์
โอ้ไม่ต้องถอดเฮียใส่รองเท้ามาปิดประตูด้วย
ขโมยขโมยของไอ้แบงค์เป็นคนขโมยอัญชันสีขาว
อ๋อทำไมไม่เอาเมล็ดมันมีเมล็ดเยอะแยะ
ก็อยากไม่ได้ทำไม
โอ้ยผมเก็บไปตั้งเพียบเลย
เอ๊ะชัตเตอร์ขายดีไหม เดือนนี้
มันจากที่ได้33เซนมันเหลือแค่10เซนอ่ะแล้วคนอื่นก็ได้10เซนเหรอ
ใช่ ใช่
เอาแล้วไอ้พวกที่เป็นโปรไฟล์ที่เคยได้เป็นแสนแสนดอลลาร์ก็ต้องเหลือ10เซนเหรอ
โอ้ยพวกนั้นมันก็ยังได้เยอะอยู่
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเราต้องอัพไปเท่าไหร่ถึงจะกลับไปที่33 เซนได้
ไม่มีแล้ว
มันไม่ให้ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ให้ขึ้นแล้ว
เอ้ามันไม่มีชั้นแบบเดิมเลยเหรอว่าขายได้เท่านี้เลย
ไม่มีแล้วมีแต่ว่ามันจะนับยอดโหลดอะ2-3 เดือน
อื
มันจะนับยอดโหลดเอาว่า100ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์200กี่เปอร์เซ็นต์3,000กี่เปอร์เซ็นต์เงี้ย
ม
ไอ้พวกที่โหลดเยอะๆก็ยังรายได้ดีอยู่
มันของผมมันยังเฉลี่ยอยู่ มีคนโหลดไปวันละรูปอะครับแต่มันได้แค่ 10 เซนอะ
โอ้ถ้าวันละรูปนี่ขึ้นช้า มันขึ้นช้า
อืม แต่งงมากเลยของผมมันเอาไปมันเป็นรูปแบบไร้สาระมากอะผมดูเอ๊ะมันแบบเหมือนแบบ แค่ทดลองถ่ายเฉยแต่ว่ามันได้ขายผมยิ่งงงมากก็คือไอ้รูปดอกไม้เนี่ย อีดอกมะลิกับอีดอกเหลืองๆอะไรขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ละ แล้ววันดีคืนดีอีรูปแว่นตาที่ผมไปวางเรี่ยราดบนพื้นดินก็มีคนมาซื้อว่ะ
เฮีย
แต่ตอนนี้ผมมีรูปในนั้นอยู่ประมาณที่ไปฝากขายใน Shutterstock ที่ว่าถ่ายเล่นๆเอาอะไรก็เอาไปลงเล่นเนี่ยนะ 140,000 กว่ารูปแล้วอ่ะ
โอ้
นี่ยังไม่ถึงเลย
โอ้ มันเป็นการฝึกมือไงแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปที่เราถ่ายแบบเราไม่ได้เตรียมตัวมาเลยถ่ายแบบ
นี่มี1,000
เออ
1,700มั้ง
ก็เลย
ไม่เคยไปถึงไหนเลย
เหมือนเป็นฝึกมือถ่ายรูปเล่นเลยถ่ายทุกอย่างเลยที่ขวางหน้า ถ่ายเสร็จแล้วส่ง รู้สึกรูปสุดท้ายนี่ถ่ายตุ๊กตาอี
ช่วงนี้ไปถ่ายไหนไม่ได้อีกแล้ว
มาลุโกะ นี่ผมถ่ายตรงนี้ผมมาเอามารุโกะกับเอโนบิตะมาถ่ายกับอีตอนพระอาทิตย์ตกดินน่ะ แล้วผมก็ลองตั้งแสงดูอ่ะแล้วดูว่ามันชอบไหมโอ้แสงมันก็สวยนะ แล้วผมลองใช้อีเลน 25 f2 ของผมอ่ะใช้ดูอ่ะ ตอนนี้ผมกะว่าผมจะมาซื้อ 35 f 1.4 ของไอซิกมาครับ แต่ว่าพอมันโควิดมาเลยมาปุ๊บมันยุ่งยากอ่ะเพราะผมกะว่าถ้ามันได้มาใช่ไหมเราก็จะเอาไปถ่ายแทนไอตัว55แต่ว่ามันมีอีตัวใหม่ของอีโซนี่อ่ะมันออกมา16 มิลเอ๊ะใช่ไหม16 มิลลิเมตรหรือ14 มิลลิเมตรไม่รู้ f 1.8 อ่ะ มันไปถ่ายในไอ้โรงทำเครื่องบินโอ้สภาพสวยๆอ่ะ ขนาด f 1.8 อ่ะนะ รายละเอียดภาพขอบภาพอะไรเจ๋งมากเลยอ่ะ แต่มันเข้าโปรแกรมก่อนไหมมันถึงทรงของเครื่องไอ้ทรงของโครงสร้างอาคารมันถึงไม่บิดงอนั่นนะ
อ๋อ
มันเข้าโปรแกรมก่อนไหมที
มันเข้าโปรแกรมก่อน
อ๋อก่อนที่จะเอามาอวดใช่ไหม
ยังไงก็บิด เลนส์ที่ไม่บิดมีเลนส์เดียวอะเลนส์ที่พวกวิศวกรใช้อะที่เป็น
อ่ะ
tilt shift อะ
อ๋อ
ไอเลนส์นั้นมันปรับ shift ได้ตั้งแต่แรกแล้วมันจะมีปุ่มปรับไอพวกที่พวกวิศวกรมาถ่ายตึกถ่ายอะไรกันใช้อะ โอ้เลนส์นั้นแพง tilt shift มันแพง
เพราะว่าถ้าซื้อไอ้16มาเนี่ยก็เอาไว้ถ่ายไอ้พวก
ยังไงก็บิด
เอาไว้ถ่ายไอ้พวกนี้จะดีนะ
เอาเข้าโปรแกรม
งานแต่งงานอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้ Lightroom มันง่ายนี่มันขีดเส้นแค่สองเส้นนะมันยืดมันปรับให้หมดนี่
อืม
ปรับได้
อืม
มันมีแค่พวก tilt shift อะที่ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้อง
อืม
tilt shift ก็ต้องปรับนะแต่มันปรับที่เลนส์เลยไง
เหรอ
มันมีปุ่มให้ปรับหมุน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 
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปต่อข้างนู้นกันครับท่านผู้ชม โย่มาอีกข้างหนึ่ง หลังจากล็อกโฟกัสล็อกแสงแล้วเราก็ทำต่อ แล้วทำไมอีโซนี่มันไม่มีล็อกแสงเนี่ยปวดหัวกับมันมากเลย ให้เฮียแดงทำไมมันไม่ทำเรื่องไอ้ล็อกแสงมันตั้งตรงไหนเนี่ย
มีหมดอ่ะ
ก็อีแคนนอนกับนิคอนมันมีอยู่ด้านหน้าเลยแล้วก็ล็อกเลยอ่ะ
นี่
และไอ้นี่ต้องไปเข้าโปรแกรมตรงไหน
ก็เข้าลองเข้าไปดูโหมดเมนูมันนะผมไม่ได้ใช้นานแล้ว
ตอนนี้พอมาใช้แฟลชก็เลยใช้ PPT แล้วบางทีก็ลองใช้โหมด A ดูอ่ะ แล้วตอนที่มันเป็นใช้ speed shutter ดีไซน์รูปใช้ค่า F ดีไซน์รูป ทำไมไอ้กล้องแต่ละอย่างมันไม่ตั้งเป็นแบบเดียวกันทั่วโลกไปเลยตัวอักษรอ่ะ แล้วดันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ย ดีนะไอ้ตัวสับไอ้นั่นเหมือนกันหมดไม่งั้นปวดหัวเลยเนาะ เมื่อก่อนว่าจะฝึกใช้ Photoshop อ่ะไปไปมาไม่ได้ฝึกใช้สักทีอ่ะ เพราะว่า Photoshop ส่วนใหญ่มันไปใช้กับ ถ่าย landscape เห็นก็ทำ landscape กันแล้วสีสวยมากเลยอยากไปทำบ้าง ไปไปมาก็ไม่ได้ทำ โอ้มีเสร็จ ออกมาแล้ว น้อยเดียว ตอนนี้เราก็ทำกันอยู่
ไอ้น้องวนนี่ได้ไปสบายๆเลย
อะไรหรือ
7 ล้านกว่า
เรื่อง
บอกว่ามันสอบหมอติดบ้านมันมีรายได้แค่1,500
อ๋อ
กลายเป็นว่าเขามันไปซื้อของไอ้ร้านเครื่องประทินผิวเครื่องอะไรเงี้ย
ไม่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 
คือไม่จนจริงไม่ใช่เหรอ
ไม่จนจริงเงินทั้งบ้านจนจริงมีแค่1,500แต่ว่าประเด็นคือไอ้น้องเนี่ยเป็นคนถ้าจะพูดง่ายๆก็คือใช้เงินไม่เป็นเอาง่ายๆ มันถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดเงินเขาเขาหาเองแต่ถ้าถามแต่ทั้งบ้านมีเงิน1,500แต่เอาเงินที่มีจากการไปทำอาชีพตัวเองไปซื้อ iPad Pro เงี้ยทั้งที่ถ้าเอามาเรียนก็ซื้อรุ่นธรรมดาก็ได้ เอาไปซื้อ iPad Pro ไปซื้อน้ำหอมเงี้ย มันก็ไม่ได้ผิดถ้าเอาดีๆมันก็ไม่ได้ผิดแต่ว่า ก็คือคนก็มองว่าไอ้หนูเนี่ยใช้เงินไม่เป็นอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าจนจริงไหมจนจริง
กลายเป็นเรื่องดราม่ากันใหญ่โต
อืม สะเทือนสายใจบุญ <laughs> โอนไว <laughs> สะเทือนเลย แต่เงินซื้อของไอ้ฟุ่มเฟือยของเขาเขาหาเองไง ก็ถ้าถามว่านั้นมันเป็นสิทธิ์เงินของเขาไหมก็มันเป็นเงินเขา
อื
แต่คนด้านนอกก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่ใช้เงินไม่เป็น
ม
เรียนหมอแต่ใช้ iPad Pro เงี้ยมันก็ไม่ได้หมอมันใช้แค่เลคเชอร์
ลูกเขายังใช้ iPad Pro เลย
บางคนแบบถ้าแบบ เขายังไงพี่แบงค์มันแล้วแต่คณะ
อือฮึ
ถ้าแบบเรียน ถ้าเรียนแบบสายกราฟิกสายอะไรพวกนี้ก็ได้ใช้แบบเต็มที่
iPad Pro ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้หมอมันแค่เลคเชอร์กับทำสไลด์อะ
ลูกค่าเรียน
รุ่นธรรมดามันก็พอแล้วแต่อันนี้ประเด็นคือน้องนี่ไปซื้อ
เออ
iPad Pro คนก็เลยเออแบบ บ้านจนไม่ใช่เหรอแล้วแบบทำไมไปซื้อรุ่นนี้อะ
อ๋อ
ถ้าถามว่า
มันเป็นเขาบริจาคไป 7 ล้านกว่าไง
มันผิดไหม
อ๋อ
มันถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะเงินเขาเขาหาเอง ที่ซื้อ iPad Pro แต่ว่า มันก็เออคนด้านนอกก็จะมองว่า เฮ้ยจนจนจริงเหรอทำไมถึงไปซื้อรุ่นนี้อะไรเงี้ยก็คือใช้เงินไม่เป็นนั่นแหละ
ลูกเขาอ่ะเขารู้ตอนหลังแล้วว่าทำไมมันซื้อถึงซื้อลบเราให้เขาซื้อ iPad Pro
ก็มันสุด
รู้ไหม
มันสุด
มันเอาไปทำอะไร มันเรียนจริงๆอ่ะแป๊บเดียวที่เรียนเข้าไปเมืองจีนอ่ะแป๊บเดียวแต่ตอนที่มันรีแลกเนี่ยมันก็มาเปิดไอ้ พวกเกาหลี นักร้องไอดอลเกาหลีใช่ไหม
เกี่ยว
เสร็จแล้วมันก็ดูดภาพจากพวกนั้นแล้วมานั่งแต่งแล้วก็ใส่มันแล้วก็ลงในอินสตาแกรมให้คนติดตามมันในไอจี
ก็แน่พี่แบงค์เอาไปแต่งรูปแต่งอะไรพวกเนี้ยโปรมันแรงไง
อ๋อ
<laughs> ก็สบาย
ใช่ แล้วเขาก็เพิ่งรู้บอกโอ้ต้นอ้อ
ถ้าใช้เก่งใช้อะไรก็คุ้มอะแต่ว่าถ้าแบบไปใช้เรียนเร็วไม่คุ้ม
เก่งจังเลยอย่างเงี้ย อืม กลายเป็นว่าเขามีชื่อเสียงอยู่ในกลุ่มพวกไอ้บรรดาแม่ยกแม่อะไรที่พวกไอ้ติ่งเกาหลีกันนั่น
พวกที่ทำ retouch รูปตัดต่อวิดีโอ iPad Pro คุ้ม
ก็ใช่
แต่ถ้าพวกที่ทำโน้ตนี่ไม่คุ้ม
<laughs> อืมเรียนหมอไม่คุ้ม
ดูว่าถ้ามันน่าจะหาความสุขได้ยังไงมันก็น่าจะสนุกกันนะ ไม่ต้องอะไรมีคนถามอ่ะคอมพี่แบงค์เอามาเปิดเพลงแค่นั้นเหรอก็ดูรูปสไลด์ไปสไลด์มา บอกใช่ทำไมเหรอ
ใช่พี่แบงค์เรื่องแบบนี้มันแล้วแต่คนอย่างพี่แบงค์ก็ซื้ออย่างนี้แต่ว่าก็
อืม
มีเงินก็ไม่ได้มีอะไรแต่น้องคนนั้นคือ
อืม
มันเลยเป็นประเด็นที่แบบเถียงกันไม่จบ
อ๋อ เพราะว่าเขาที่บางคนมันบอกว่าคอมเขาอ่ะมันเหมาะกับคอมที่เล่นเกมไม่จำเป็นนะถ้าจะแค่ถ่ายรูปแต่งรูปไม่จำเป็นต้องใส่ขนาดนี้เราบอกอ๋อไม่ใช่
เอาไป
เราชอบตอนที่มันอะไรนะโหลดไวๆอ่ะ
ไอตอน Photoshop เนี่ยลองหลายๆ layer ดูกะ
เหรอ
อ้าวท้อ
มันค้างเหรอ
อืดเลยแหละ
อ๋อไม่เคยได้ใช้อ่ะ
ลองทำสัก10 layer 15 layer ดูอะ layer รูปอะ ไฟล์เป็นนู่นไฟล์เป็น4 gig นู่นรูปเดียว ไม่ใช่
อืม
4 gig อะไฟล์เดียวอะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะทำ layer พวกนี้แล้วออกมาทีเป็นร้อยๆรูปได้
หืม
มันทำแบบ Lightroom ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดมันเอารวมกันได้หมดนี่ถ้าจะมันดีอะเนาะ
ได้ทำไมจะไม่ได้ อ๋อหมายถึงเปิดทีเดียวทำเป็นร้อยๆเหรอ
เออ
ก็เปิดได้คอมแรงก็เปิดได้ มันเปิดมาทีละภาพทีละภาพแต่ว่ามันเปิดได้หลายภาพ
แต่บ้านเรากลัวที่สุดเรื่องอะไรรู้ไหม ไฟดับ
ซื้อ UPS สิครับเฮีย
ไงไฟดับ Lightroom เหรอ อะไรอ่ะ
ก็ไอตอนที่มันบอกว่าพอทำอะไรไปแล้วเขาไม่ได้ save แล้วไฟดับอ่ะ
ไม่เป็นไฟดับก็ restore กลับเลยอันนี้มัน auto save หมดแล้ว save 10 วิ10
จริงเหรอ
นาที save ที2 นาที save ที พอไฟดับปุ๊บไฟกลับมาปุ๊บมันก็เราเปิดโปรแกรมมามันก็ถามเราเลยว่าเราจะ recovery งานที่ทำเมื่อกี้ไหมพอ re ปุ๊บมันก็กลับมา
อืมเหรอ
auto save หมดแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่เคยรู้เรื่องเลยอะ
สัก20 layer นี่คอมไม่แรงก็อืดเป็นเรือแล้ว อืดมากด้วย
เคยคิดว่าจะทำแบบถ่ายรูปแล้วทำเป็นคนตัวเล็ก ก็อุตส่าห์ไปศึกษาแสงเงาอย่างดีพอถึงเวลา จะทำอ่ะตอนนั้นอ่ะตั้งใจเลยว่าจะทำถ่ายเตรียมของไว้หมดแล้วว่าจะตั้งใจถ่ายเสร็จแล้วก็มาตัดต่อรูปเล่น กลายเป็นว่าตอนนั้นอ่ะ อีที่เราเอา Photoshop มาแล้วก็เอา Lightroom มามันเสือกขึ้นมาว่า error แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยไปให้นั่งแก้ crack ไอ้ร้านแก้ crack ไม่ได้เว้ยแต่ไอ้เด็กนั่งเสือกมานั่งแก้ crack ให้ได้อะโคตรเจ๋งอะ
อะไร Lightroom เหรอ
เออ ก็งงกับมันมากเลย เราก็อยากได้แบบโปรแกรมฟรีตัวใหม่ๆเรื่อยๆอะตัว Lightroom
พี่ซื้อมา2 ปีละ3 ปีแล้ว
ไอ้ที่งงอีกอันหนึ่ง Windows ของเรามันเป็น Windows จริงเลยใช่ไหมมันถึงอัปเดตอยู่คนเดียว Windows 10 เนี่ย ถ้าเป็นของปลอมมันไม่อัปเดตหรอหรือว่าของปลอมมันก็อัปเดต
ของปลอมก็อัปเดตครับเฮีย
ปลอมก็อัปเดต แล้วแต่คน
จริงเหรอ
crack อ่ะ
ผมโดนไปแล้วเมื่อวานอัปเดตแล้วจอดับ
ไม่ของปลอมก็อัปเดตมันแล้วแต่คน crack
แต่ผมก็ยังเล่นได้ปกตินะ
มันแล้วแต่คน crack อ่ะ
อ๋อ
ถ้าไอ้พวกที่เป็น crack แบบ
แต่ผมซื้อในอีร้านอะไรที่มันดังๆอยู่ในเซ็นทรัลนั่นน่ะ
ที่ crack ให้ไดโน่นั่นเป็นอะไรก็อัปเดตนี่ใช่ไหม ผม crack ให้ลูกผมก็อัปเดตนะแต่เขียนสคริปต์เอาอะ
อื
เป็นสคริปต์ crack อะไม่ใช่เป็นโปรแกรมที่โหลดมันอะ
ม
เขียนเป็นสคริปต์แล้วก็
ไม่
crack อะ
แต่ไอ้ Google กับไอ้อะไรนะอี YouTube นี่แทบจะมีทุกอย่างหมดเลยนะมีคนบอกว่าอีกหน่อยนะไม่ต้องไปซ่อมรถที่อู่แล้วถ้ามีเครื่องมือก็ซ่อมเองได้เลยอ่ะ
มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์อยู่เนาะ
มันไม่ได้หรอกแม็กมัน เชื่อผมดิ มัน เอาง่ายๆอ่ะ แบงค์อัพวิธีตัดผมขึ้นอ่ะ
อืม
คือก็ตัดผมก็อย่างเงี้ย แต่คือมันหาเป็นความรู้ได้ไงแบงค์แต่ความเชี่ยวชาญมันไม่มีไง
อืม อ๋อ
YouTube ให้ความเชี่ยวชาญไม่ได้ ก็เหมือนผมเห็นแบงค์เนี่ยแบงค์ตัดผมแล้วแบงค์อัพขึ้น YouTube อ่ะสมมุตินะ
อืม
ใช่ไหม อ้าวกูอยากตัดลูกกูบ้างเงี้ยแต่คือก็ตัดได้อ่ะ
อืม
แต่ว่าตัดออกมาแล้วเป็นไงอ่ะ
อืม
ถูกไหมมันไม่มีความเชี่ยวชาญไง คือพวกความรู้อ่ะมันหาได้ไง แต่ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอ่ะยังไงก็หาไม่ได้
อืม
ไม่มีให้หาด้วย คืองานบางงานมันได้ไง
อืมอืม
ถูกไหมก็อย่างซ่อมรถเงี้ย ก็ใช่ใช่ไหมถ้าไปดูใน YouTube ไอ้เป็นอาการนะเป็นอาการนี้นี่ซ่อม ก็อย่างน้อยคุณก็ต้องมีพื้นฐานถูกไหม ถ้าคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ย
อืม
ดูยังไงก็ดูได้แค่เป็นความรู้อะ ถูกไหมมาทำจริงทำไม่ได้หรอก
อืมอืม
มีทางหรอกมันต้องมีความเชี่ยวชาญไงซึ่งมันหาไม่ได้ในนั้นไง
อืมความชำนาญเฉพาะทางล่ะเหมือนเรียนหมอเลยนะ
ต้องเรียกว่าความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่ความชำนาญนะความเชี่ยวชาญ
อืม
ก็อย่างแม่งตัดผมอย่างเงี้ยใช่ไหมตัวเองเห็นหัวปุ๊บตัวเองก็จะรู้เลยตัดทรงนี้คือมันมีแผนอยู่ในใจแล้วไง
อืม อืมฮึ
ว่าจะต้องตัดยังไงอย่างเงี้ยถูกไหม
โอ้ถ้าตัดผมเนี่ยเขาจะมาดูก่อนว่ารูปหน้า
ก็นั่นนะกะ
แล้วเขาแต่งตัวไง
เนี่ย นี่มันเรียกความเชี่ยวชาญไง
ทำงานอะไร
ถูกไหม
หวีผมสามรอบนี่ก็รู้ว่ากะโหลกศีรษะเป็นยังไงเส้นผมแบบไหนลักษณะอะไร
อย่างผมไปดูใน YouTube เงี้ยผมบอกเอ้ยเดี๋ยวตัดให้ลูกตัดให้เพื่อนก็ได้เงี้ยมันก็ตัดได้ไงแต่มันจะออกมาเป็นอะไรอ่ะ ถูกไหม
ใช่
แล้วบางทีผมไปสอนพิเศษไงในนี่พร้อมพัฒน์เนี้ยบางทีพวกเด็กรุ่นใหม่เนาะมันก็บอกโอ้ยความรู้นี้ใน YouTube ก็มีผมก็บอกมันก็มี แต่ความเชี่ยวชาญน่ะคุณหาได้ไหมใน YouTube อ่ะคุณไปหาให้ผมดิ ว่าคุณหาให้ผมไม่ได้หรอก
อืม
ถูกไหมอ่ะ ผมโยนให้คุณทำอย่างเงี้ยอ่ะคุณทำตาม YouTube เลย บางมันมีบางแค่บาง ก็เหมือนหมอเนาะโน่นเนาะก็คืออ่านหนังสือได้ไง สามารถหาความรู้ได้คนข้างนอกก็หาความรู้ได้แบบหมอแหละ แต่ผมถามจริงพอจะไปทำเป็นหมอจริงมันก็ทำไม่ได้ไงไม่มีความเชี่ยวชาญ
ก็มันไม่เคยผ่า
ก็นั่นนะกะ <laughs> ถูกไหมอ่ะ
จะเอาศพมาจากไหนผิดกฎหมาย
ไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยแต่หาความรู้หาได้โรคนี้อาการอย่างนี้ใช้ยาอย่างนี้อย่างเงี้ยหาได้
โหนึกถึงหมอนี่เลยหมอที่ฝังเข็มในเชียงรายอ่ะ ที่ว่าเขาจบมาจากไอ เขาจบมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็ไปเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องไอ้โครงสร้างกระดูกมวลกล้ามเนื้ออะไรแล้วก็เป็นหมอผ่าตรงผ่าตัดด้วยตอนหลังเขาไปเรียนฝังเข็มแบบจีนโบราณอ่ะ แล้วก็ใช้การแพทย์สมัยใหม่รวมกับการฝังเข็มโมแล้วมาทำเมียผมนี่เป็นในอาการเขาเรียกอะไรนะออฟฟิศซินโดรมอ่ะนิ้วล็อก เขาก็ใช้ไอ้เข็มเนี่ยไปสะกิดสะกิดแล้วก็หายว่ะ เสร็จแล้วเป็นต้นคอนั่งเกร็งหัวไหล่หลังเหลิงอะไรสะโพกขาที่ว่าเริ่มชาปุ๊บเขาทำมาหายหมดอ่ะ อาทิตย์ต่ออาทิตย์อาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยแล้วรักษามา6 เดือนแล้วดีหมดเลย
คือศาสตร์มันเป็นศาสตร์ที่มีมานานแน่ มันน่าจะเป็นศาสตร์ที่ศึกษากันมานาน
ที่ผมงงว่ามัน ไอ้เมื่อก่อนนะที่มันรักษาไม่ได้ก็เพราะมันไม่รู้ระบบแพทย์สมัยใหม่ใช่ไหมแต่ไอ้แพทย์สมัยใหม่ก็มันรู้แล้วนี่ว่าจะเอาเข็มมาจิ้มเป็นยังไงแล้วพอมันรู้ระบบสมัยใหม่มันก็รู้ว่าคนไข้เป็นอะไร แล้วมันก็ไปแก้ไอ้ตรงผังผืดที่ไปกดทับเส้นประสาทพวกนั้นน่ะ ได้อ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ ก็เลยไม่ต้องผ่าตัดไง เมียผมมันไม่กล้าไปผ่าตัดแล้วมันไม่กล้าไปนอนสลบเพราะว่ามันเคยไป สลบครั้งหนึ่งตอนที่ไอ้ไปผ่าตัดคลอดลูกอ่ะแล้วมันก็ตื่นมาจำอะไรไม่ได้ดีนะมันยังจำหน้าผมได้ว่าเป็นสามีมันเนี่ย
แบงค์ภาวนาให้มันจำไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> พอละ เดี๋ยวผม คลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้ละไปละไม่มีอะไรละงานงอกเลยโอ้โห